วันพฤหัสที่ 15 มิถุนายน 2023 ในเช้าวันนี้เราได้ร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณ และได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าต่อไปนะครับ จากจดหมายนบุญเปาโลถึงชาวโครินธ์ ฉบับที่2เราก็ได้ไตร่ตรองเกี่ยวกับเรื่อง พระคุณของพระจิตพระสถานของพระจิตนั้นจะทำให้เราเป็นอิสระอย่างแท้จริงในชีวิต ขอเท้าความนิดนึงนะครับ สาเหตุที่เปาโลได้เขียนจดหมายฉบับนี้ถึงชาวโครินธ์ก็เพราะว่าในยุคนั้นมี ผู้ที่สอนผิดๆมากมาย มีพระเท็จเทียมมีประกาศกเท็จเทียม มากมายทีเดียวที่ดกดื่นในการเทศสอนผิดๆก็คือมีหลากหลายลัทธิ ที่อ้างอิงถึงตัวเองว่าตัวเองนั้นมีความ วิเศษตัวเองนั้นเป็นคนที่แต่งตั้งเป็นตั้งตัวเองเป็นศาสดา ในลัทธิใหม่ๆศาสนาใหม่ๆซึ่งเกิดขึ้นแล้วในยุคนั้น และตัวเปาโลเอง ต้องยืนยันถึงเรื่องนี้ ว่า ตัวท่านเองนั้นตัวเปาโลเองนั้น เป็นผู้ที่ได้รับบัญชาจากพระเจ้าอย่างไร และเป็นอัครสาวกเป็นอัครธรรมทูตมีสิทธิในการประกาศข่าวดีเช่นไรนะครับเพื่อปกป้อง ความจริงต่างๆและท่านต้องท้าทาย กับผู้ที่สอนผิดๆอย่างมากมาย วันนี้ที่เราได้ฟังนั้นเปาโลได้เปรียบเทียบนะครับเกี่ยวกับพระธรรมเดิมเมื่อครั้งที่โมเสส ได้ขึ้นไปบนภูเขาไซนายหรือซีนายและนำ แผ่นศิลาจารึกบัญญัติ10ประการลงมาช่วงนั้น โมเสสได้เรียกว่าพบกับพระเจ้าทำให้ใบหน้าท่านสว่างไสว ใบหน้าท่านทอแสงเนื่องจากได้อยู่ต่อพระพักตร์พระเจ้านะครับนี่เรานำมาจากหนังสืออพยพสิ่งที่เปาโลได้อ้างอิงถึง ด้วยเหตุนี้เปาโลจึงใช้ผ้าคลุมหน้า เพื่อไม่ให้ประชาชนตกใจกลัวได้เห็นแสงอันรุ่งโรจน์หรือว่าเห็นออร่าอย่างเรียกว่าไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ และเปาโลก็ได้กล่าวว่า ผ้าคลุมหน้าที่ทำให้ประชาชนนั้นก็มองไม่เห็นรัศมีอันเจิดจ้าของพระเจ้าแต่ในที่สุดก็ค่อยๆจางลงไปและหายไป โมเสสกับผ้าคลุมหน้านั้นก็เปรียบเสมือน กับ ระบบเดิมๆที่จะต้องหายไป ความคิดจิตใจของชาวยิวนั้นในสมัยนั้นนะครับ 2,000 ปีที่แล้ว ความคิดจิตใจของชาวยิวจะถูกบดบังด้วยม่านที่มาบังตาเพราะอะไรเพราะความทะนงตัวเองเพราะความเย่อหยิ่งจองหองเพราะความที่ใจแข็งกระด้าง เพราะพวกเขาไม่เข้าใจในพระคัมภีร์ และไม่เข้าใจเรื่องราวของ ประกาศกที่ได้ทำนายถึงพระเมสสิยาหรือพระเยซูคริสต์นั่นเองนะครับ ฉะนั้นพวกเราเองในฐานะที่เป็นศิษย์ของพระเยซูคริสต์เป็นคริสตชนนั้น เราต้องพยายามที่จะขจัดม่านบังตาหรือว่าอุปสรรคต่างๆทั้งหลายที่ทำให้เราเข้าใจผิดอุปสรรคต่างๆที่เราทำให้เรามองไม่เห็นพระเจ้า อุปสรรคต่างๆที่มาขัดขวาง ทำให้เราได้รับชีวิตนิรันดร์ก็เพราะว่าการที่ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางนั้นการมีอคติการมีทิฏฐิสูง เราไม่สามารถที่จะมีเสรีภาพได้อย่างแท้จริงนะครับ ฉะนั้น การที่บุคคลหนึ่งนี่ อยากจะมีเสรีภาพแต่ใช้กฎหมายมาบังคับ ถือตามพระบัญญัติอย่างเคร่งครัดอะไรจนเกินไปจนไม่สามารถยืดหยุ่นได้ และนี่แหละก็เปรียบเสมือนกับ จะเป็นสิ่งที่บังตาตัวเองเป็นที่สะดุดทำให้เราไม่ได้พบ พระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้า วันนี้เปาโลจึงสอนเราใหม่นะครับว่าชีวิตทุกคนนั้น เราต้องการอิสรภาพ ชีวิตทุกคนนั้นจะมีเสรีภาพได้อย่างแท้จริงก็โดยพระคุณของพระจิตเท่านั้นที่ทำให้เราเป็นอิสระทุกวัน การเจริญชีวิตจริงของเราในแต่ละวันนั้นนะครับเราจะเผชิญกับความทุกข์ที่แตกต่างกันไป บางคนก็มีความทุกข์จากปัญหาครอบครัวบางคนก็ปัญหาเศรษฐกิจปัญหาที่ การ ที่สังคมเปลี่ยนแปลงไปเร็ว และก็การที่ เราไม่สามารถปรับตัวได้กับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเราจะมีความทุกข์ติดกับความทุกข์เราก็คิดแต่เรื่องแต่ทำไมชีวิตนี้ยากลำบากมีความทุกข์ก็เปรียบเสมือนเรานำโซ่ตรวนนั้น มาแขวนกับตัวเรายิ่งวันยิ่งทับถมยิ่งทำให้เราเดินไม่ได้ทำให้เราใจ ขุ่นหมองมืดมนวันนี้เปาโลอยากจะขีดเส้นใต้อยู่อย่างเดียวนะครับว่า ชีวิตเราทุกคนนั้นจะมีอิสระได้ ก็โดยพระจิตของพระเจ้านั่นเอง วันนี้แหละเป็นเรื่องที่เราจะต้อง ไตร่ตรองเรื่องนี้แต่ละวันอย่างดีทีเดียวว่าเรานั้นเป็นบุตรพระเจ้าเป็นศิษย์พระเยซูคริสต์เราจะต้องมีอิสระอย่างแน่นอนอิสระจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเราจะปลดโซ่ตรวนต่างๆที่มันทับถมเราทำให้เราหนักอึ้งทำให้เราก้าวเดินไปไม่ได้ ทำให้เรา นั้นมืดบอด ทำให้เราชีวิตเราต้อง เผชิญกับความระทมในปัญหาต่างๆแต่ว่าด้วยความไว้วางใจในพระจิตเจ้านะครับพระจิตเจ้าจะนำพาเราให้ผ่าน ชีวิตดังนี้ฉะนั้นพระจิต ของพระเจ้านั้นจะประทานอิสรภาพของเรา ที่สำคัญให้พ้นจากบาปทั้งปวง ปราศจากการลงโทษปราศจากบาปเมื่อเราเชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์พระองค์จะช่วยเราให้รอดไม่ใช่ว่าเราไปผูกติดกับกฎธรรมบัญญัติหรือเคร่งครัดในพิธีกรรมอย่างขยับไม่ได้เลยนะครับฉะนั้นเราต้อง พระจิตเจ้าจะขจัดภาระอันหนักอึ้งของเรา ทำให้ พระเจ้านั้น ได้มาประทับอยู่กับเราอย่างแท้จริงนะครับโดยความไว้วางใจในพระเยซูคริสต์ในที่เราต้องทำกิจการด้วยความรักต่อพระเจ้าสูงสุดและความรักต่อเพื่อนมนุษย์เพื่อนพี่น้องต่อตัวเราเอง เราต้องรู้จักเรียนรู้การยอมรับสภาพจริงของเรา เราต้องอยู่กับมันในไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในแต่ละบุคคลนะครับและต้องรู้จักการให้อภัยอันนี้เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญที่สุดที่นบุญเปาโลอยากจะสอนเราเพราะว่าถ้าเราไม่รู้จักให้อภัยเราก็ติดกับของซาตานที่ทำให้เรามืดมัวการสร้างทิฏฐิอย่างสูงต่อคนอื่นนั้นก็ทำให้เราไม่เป็นอิสระจากชีวิตนะครับเพราะทุกคนนั้นชอบพูดว่าเราอยากมีเสรีภาพเราอยากมีอิสระในชีวิต และนี่แหละครับ นักบุญเปาโลบอกว่า จงยึดมั่นในพระพรของพระจิตเจ้าที่จะ ทำให้ บ่วงทำให้โซ่ตรวนของเราหักสะบั้นออกไปแล้วทำให้เราสามารถมีชีวิตบินได้อย่างอิสระนะครับวันนี้สิ่งที่เน้นก็คือเรื่องนี้เพื่อพระเกียรติมงคลของพระเจ้า ในทุกวันนี้นะครับก็หลังจากที่ เราได้ยินว่าทาง สันตะปาปาสันตสำนักได้ เปลี่ยนแปลง ผู้นำการปกครองของสังฆมณฑลอย่างเช่นของราชบุรีก็มีผู้นำใหม่ของจันทบุรีต้องหาบุคคลใหม่จึงทำให้มีเสียงใน สังคมวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากทีเดียวว่าเอ๊ะทำไมมีการโยกย้ายและเป็นอย่างไรเราก็ต้องศึกษาแบบนี้นะครับว่า เราต้องเรียนรู้ในแต่ละวันนั้น เราจะไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเราเชื่อในพระคุณของพระจิตที่จะนำทางของเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระจิตนั้นจะมาชำระล้างพระจิตจะมาทำให้พระศาสนาจักรนั้นมีความใหม่ มีความก้าวหน้าไปยิ่งยิ่งขึ้นฉะนั้นพ่อจะหาโอกาสอธิบาย ใน กระบวนการต่างๆเหมือนกันว่าเวลาเลือกผู้นำเลือกบิชอปเลือกอาร์คบิชอปเลือกสังฆราชเลือกอัครสังฆราชเลือกผู้นำในที่ต่างๆเขามีกระบวนการการอย่างไรโดยการรับฟังเสียงของประชาชนแต่ที่สำคัญนั้นรับฟังเสียงของพระจิต ในการที่เรา เป็นคนที่สงบนิ่ง และฟังเสียงของพระเจ้าฟังเสียงของพระจิตทีละเล็กทีละน้อยเราจะเข้าใจนะครับส่วนในพระวรสารในวันนี้นั้น พระเยซูคริสต์สอนสิ่งที่เป็นหัวใจของการเป็นคริสตชนนะครับการเป็นศิษย์ของพระองค์นั้นก้าวเดินไปอย่างลึกซึ้งเพราะว่าเป็นบทเทศ แรกปฐมเทศนาบนภูเขาจากมัทธิวบทที่5นั้นจะเทศสอนยาวมากทีเดียวนะครับวันนี้พงอยากจะเทศสอนว่าในบัญญัติเดิมนั้น ตามธรรมเนียมที่เราเชื่อกันเดิมๆว่าตัวอย่างเช่น การฆ่าคนในบัญญัติเดิมนะครับอันนี้เป็นบาปอย่างร้ายแรงแต่พระเยซูคริสต์นั้นมาบอกว่า สิ่งที่ร้ายแรงสาเหตุที่จะนำเราไปสู่การฆ่าคนนั้น มันต้องเริ่มมาจากตัวเราเองก่อนเริ่มจากความโกรธเล็กๆน้อยๆก่อนเมื่อความโกรธเคืองความแค้นความมีทิฏฐิความที่เราหมกมุ่น อยู่กับความเครียดแค้นเนี่ยมันจะค่อยๆสะสมไปทีละเล็กทีละน้อยจนกระทั่งไป ถึงการลงมือ ฉะนั้นไอ้ความโกรธเนี่ยมันเกิดขึ้นภายในใจเล็กๆความโกรธมันก็ผูกกับความอิจฉาริษยา การเอารัดเอาเปรียบกันความแค้นที่มีการเจ็บใจซึ่งกันและกันอะไรต่างๆเหล่านี้มันค่อยๆสะสมขึ้นไปฉะนั้นพระเยซูคริสต์นั้นอยากจะสอนเราให้เราแบบตัดไฟต้นลมต้องดูสาเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นก่อนนะครับวันนี้แม้ว่าเราจะโกรธเคืองใครเราจะไปด่าเขาอันนั้นเราต้องคิดและมันจะเริ่มจากสิ่งที่สะสม จากสิ่งเล็กๆน้อยๆมันจะนำไปสู่ความเสียหายใหญ่โตเลยนะครับคนเรา ถ้ามาพูดกันไปแล้ว เวลาจะ กำจัดใครหรือว่าฆ่าใครให้ตายสักคนหนึ่งไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทำง่ายเหมือนกันนะครับมันต้องเกิด จากความสะสมจากความไม่สมดุลในตัวเองก่อนมันเกิดจากความแค้นมันเกิดจาก สิ่งที่ในหัวใจก่อนถึงจะมีปฏิกิริยาทางภายนอกได้ฉะนั้นเราต้องรู้จักควบคุมตัวเองตั้งแต่เริ่มต้น ฉะนั้นด้วยเหตุนี้แหละวันนี้ถ้าเราจะไปสวดไปนมัสการพระเจ้าไปร่วมบูชาขอบคุณก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นได้ เรา ต้องรู้จักคืนดีให้อภัยกับพี่น้องก่อนฉะนั้นการให้อภัยนั้นเป็นสิ่งที่ยากในชีวิตนะครับถ้าเราเกลียดใครคนหนึ่งเราโกรธใครคนหนึ่งเราแค้นเคืองใครบุคคลหนึ่ง การให้อภัยนั้นเป็นสิ่งที่เริ่มต้นยากมากแต่ว่าเป็นยาขมหม้อใหญ่ถ้าใครสามารถชนะจุดนี้ไปได้ นะครับก็จะสามารถที่จะชนะสิ่งอื่นๆไปอย่างง่ายดายฉะนั้นวันนี้เรามาเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆก่อนเราฟังเทศน์ฟังธรรมด้วยกันในเช้าวันนี้เราตั้งจิตตั้งใจขอพระจิตให้เราเอาชนะตัวเราเองให้จงได้ก่อนเราต้องชนะตัวเราเองชนะความที่เราเกลียดชังคนอื่นสิ่งแรกที่จะต้องทำนั้นก็คือ เรามองโลกในแง่บวก เรามองบุคคล นั้นในแง่ดีเราเสริมสร้างเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันแต่ว่าการที่เราคุณธรรมของเราในชีวิตเราต้องสูงเด่นกว่าคนอื่นฉะนั้นเราจะรู้สึกอับอายนะครับถ้าเราพบหลายบุคคลเองหลายบุคคลที่ แม้เขาไม่ได้เป็นลูกศิษย์ไม่ได้เป็นศิษย์ของพระเยซูคริสต์ไม่ได้เชื่อในศาสนาคริสต์แต่เขาประพฤติตนดีสุภาพถ่อมตน เราก็จะอายเขาเราเห็นพี่น้องที่เป็นชาวพุทธหลายคนนะครับที่มีจิตใจงดงามเราเห็นพี่น้องหลายคนที่ถือศาสนาอื่นที่มี จิตใจอย่างดีมากเลยนะครับในการที่ จะเจริญชีวิตในแต่ละวัน มีคุณธรรมอย่างสูงส่งเราจะต้อง พิจารณาตัวเราเองและเราในฐานะที่เป็นศิษย์ของพระเยซูคริสต์นั้น เราจะต้องมีคุณธรรมที่เด่นมากกว่าใครๆนะครับวันนี้เป็นพระองค์อยากจะสอนเราเตือนสติเราในเรื่องนี้นะครับ และสิ่งเดียวที่เราจะทำก็คือเราต้องสวดภาวนาให้กับ บุคคลที่เรา มาพูดง่ายๆว่าเราไม่ชอบ เราชะตาไม่ตรงกันอันนี้แหละมันจะเป็นการแก้ไขแล้วผ่านสถานของพระเจ้าจะช่วยเราทีละเล็กทีละน้อยทำให้เราเติบโตขึ้นในพระคุณในพระพรของพระองค์นะครับ ช่วยกันในสิ่งเล็กน้อยนะครับฉะนั้นในกำลังของเรานี้เราทำไม่ได้หรอกครับกำลังของเราเราอ่อนแอเราเป็นมนุษย์ที่ถูกซาตานมันจะมายุแย่ทำให้เราแค้นทำให้เรา ปวดร้าวใจแต่ว่าเราจะชนะได้โดย ให้พระจิตมาหักโซ่ตรวนปัญหาต่างๆความทุกข์ของเราต่างๆในชีวิตให้ผ่านพ้นไปนะครับวันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณสำหรับหลายคนที่ขอคำภาวนามามากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอยากจะภาวนาผ่านท่านคำเสริมิวรของบุญญาราศีคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกฤษบำรุงนะครับเราต้องการสิ่งมหัศจรรย์ที่จะช่วยเราเหมือนกันวันนี้คิดถึงมากเป็นพิเศษสำหรับสุขภาพของคุณเปาโลสมนึกพัชราวลัยนะครับและภาวนาสำหรับ คนที่เจ็บป่วยโดยเฉพาะบุคคลที่อยู่โรงพยาบาลบุคคลที่อยู่ที่บ้านบุคคลที่สูงวัยและบุคคลที่กำลังเผชิญกับความทุกข์ต่างๆในชีวิตบุคคลที่กำลังจะท้อถอยต่อปัญหาต่างๆในชีวิตนะครับพ่อก็คิดถึงบุคคลเหล่านี้ ขอบคุณพระเจ้าที่ประทานพระพรให้กับเราทุกๆวันแต่บางทีเราก็อาจจะถูกบดบังเรามองไม่เห็นพระคุณและพระพรที่พระองค์ประทานให้ก็ขอพระองค์ได้อย่าถือโทษโกรธพวกเราพิโรธต่อพวกเราแต่ เปลี่ยนแปลงพวกเราโดยพระคุณของพระจิตแต่ละคนนะครับพ่อภาวนาในวันนี้สำหรับบุคคลที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับก็คือวันที่16มิถุนายน และผู้ที่เกิดในเดือนมิถุนายนทุกๆท่าน พ่อยังภาวนามากเป็นพิเศษนะครับสำหรับสมเด็จพระสังฆราช ที่อยู่วัดลาดบ่อพิษนะครับ ที่พระองค์ใกล้วันประสูติ96พรรษาและเมื่อวานพระองค์ก็ต้อนรับสมณทูตอย่างดีและสนทนากันเกือบชั่วโมงนะครับเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์ที่งดงามในสังคมไทยเราอยู่ด้วยกันด้วยความ สันติสุขและอยู่ด้วยกันอย่างเป็นภาดรภาพอย่างดีนะครับขอพระเจ้าได้ประทานพระพรกับพี่น้องทุกคนขอให้คำเตือนของนักบุญเปาโลในวันนี้ได้ช่วยเราให้เรานั้นได้พัฒนาตัวเราเองเป็นคนดีเพื่อเสริมสร้างสิริมงคลของพระเจ้าอาเมน